ทิพย์คะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พอใจรักพี่ทิพย์เหมือนเดิม
เป็นต่อไปอย่างนี้ก็ดีแล้วนึกถึงการชนแก้วเหล้าที่บางบานจังหวะตบหัวดาพอเขาจะหาและบอกว่ายี่สิบปียังไม่พอ
เรื่องราวกำลังค่อยๆเฉลยให้เรารู้แล้วนะครับว่าเหตุผลที่พี่เป็นต่อเลิกกับน้องญาดาแล้วมาคบกับพี่ทิพย์เนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่จาก อี พี ที่แล้วเรารู้เบื้องต้นแล้วนะครับว่าพี่ทิพย์บอกกับน้องญาดาว่าเป็นต่อแค่อยากจะมารับผิดชอบลูกในท้องของพี่ทิพย์เท่านั้นซึ่งเด็กในท้องไม่ใช่ของพี่เป็นต่อนะครับนั่นหมายความว่าณตอนนี้ความจำเป็นที่พี่เป็นต่อจะต้องมาคอยดูแลพี่ทิพย์เนี่ยมันสิ้นสุดไปแล้วเพราะพี่ทิพย์เธอแท้งลูกไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วทีนี้เรารู้อีกอย่างหนึ่งก็คือพี่ทิพย์เนี่ยบอกว่าพี่เป็นต่อยังรักน้องญาดาอยู่ย้อนความจาก อี พี ที่แล้วคือพี่ยมเนี่ยไปเห็นน้องญาดากับพี่ทิพย์คุยกัน แกก็คิดว่าแกรู้อะไรเยอะแยะนั่นแหละครับก็เลยมาต่อรองกับพี่เป็นต่อขอเด็ก entertain สองคนในวันพรุ่งนี้จะบอกเรื่องราวทั้งหมดที่รู้มา พอมาถึงตัวอย่าง อี พี ที่สิบเก้านี้เราก็ได้เห็นเลยครับไปแกะตัวอย่างกันครับ
โอ้โหสุดยอดเลยต่อ ทีนี้พี่จะเล่าให้ผมฟังได้ยัง
สวัสดีค่ะ
จะอุ้ย
สวัสดีค่ะ
กู
เรื่องราวมันต่อเนื่องจาก อี พี ที่แล้วครับผมข้ามมาอีกวันหนึ่งพี่เป็นต่อก็เอาสาวสาวสาว entertain สองคนมาให้พี่ยมอย่างว่าละฮะในตัวอย่างยังไม่ได้บอกนะครับว่าพี่ยมบอกอะไรพี่เป็นต่อไปหรือยัง แต่ว่าที่รู้ๆคือน้องญาดามาอีกแล้วครับ <laughs> น้องญาดากลับมาครับผมญาดากลับมาอีกรอบทำให้เรารู้สึกว่ามีความหวังที่น้องญาดาจะกลับมาคบกับพี่เป็นต่อเอามากๆเลยนะครับแต่จริงๆไม่รู้ว่าจะออกมายังไงนะเธอเดินเข้ามาแล้วก็ทักทายทุกคนจากนั้นตัวอย่างก็ตัดไปอีกฉากหนึ่งครับก่อนไปฉากอื่นคุยกันฉากนี้ก่อนนะครับ ฉากอื่นมันก็สำคัญมากๆคือฉาก ถัดไปเนี่ยสำคัญมากๆแต่ฉากนี้พูดถึงน้องญาดาเธอมาสวัสดีทุกคนไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับอยากให้เธอมาสานสัมพันธ์กับพี่เป็นต่อแต่จะเป็นไปได้ไหมที่เธอจะกลับมาสานสัมพันธ์ด้วยในขณะที่พี่ทิพย์กำลังเสียใจอยู่น้องญาดาเธอก็เป็นคนดีครับมันก็เลยยากเหมือนกันที่เธออาจจะมาบอกพี่เป็นต่อให้ไปดูแลพี่ทิพย์หรือเปล่าก็ไม่แน่เหมือนกันฮะ <laughs> โอ้ยไม่อยากให้เป็นอย่างนี้เลยนะอยากให้มันแบบอยากให้ทั้งสองคนกลับมาคบกันมากกว่านะครับผม ส่วนอีกฉากนึงตัดมาที่มินิมาร์ทครับผม
ทิพย์คะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พอใจรักพี่ทิพย์เหมือนเดิม
น้องพอใจพี่ก๊อฟเจมินแล้วก็พี่ทิพย์อยู่ที่นั่นฮะน้องพอใจกับพี่ทิพย์ยืนจับมือกันพอใจพูดว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพอใจยังรักพี่ทิพย์เหมือนเดิมแล้วพี่ทิพย์ก็ร้องไห้ครับตัวอย่างจบเลยเออ หนักเลยครับงานนี้ไม่รู้ว่าน้องพอใจรู้หรือยังหรือพี่ทิพย์ทำท่าแบบเซ็งมากๆหรือทุกอย่างถูกเปิดเผยหมดแล้วแล้วโอ้ยอยากให้ถึงวันพฤหัสหน้าเร็วๆจัง <laughs> อยากรู้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะฮะเออเพื่อนๆอยากรู้ไหมคอมเมนต์ไว้หน่อยฮะแล้วคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นคอมเมนต์ไว้เลยอย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะแล้วกดติดตามด้วย อี พี นี้ไปก่อนสวัสดีครับ
เป็นต่อไปอย่างนี้ก็ดีอยู่แล้วนึกถึงการชนแก้วเหล้าที่บางบานจังหวัดตบหัวดาพอคงจะหาและบอกว่ายี่สิบปียังไม่พอ คิดถึงวันแรกที่ได้พบกันความทรงจำดีๆมันไม่เคยเลือนลางจากประถมมัธยม